สบายดีพี่น้องพบพอกันที่เราพี่น้องกระซองบ่าวภูไทมานะมาพ่อเห็ดปวกพี่น้องดอกเถามัน ป้าเป็นเช้าดอกป้าดเบิ่งเคยจะบ่เห็นบ่เฮ้ย จะบ่เห็นบ่ เห็นอยู่ ต่อหน้านี่ ป้าดอกใหญ่อยู่นี่ป้าดดอกใหญ่เลย
เอาเก็บให้ลูกชาย
ป้าดตายไหม
อย่าทิ้งว่า
ดอกใหญ่ดอกใหญ่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องผ่านเพิ่นว่าบ่แม่นแต่ว่าเขาเห็น
อืม ทั้งคุณกับแม่เนาะ
แม่นเขายังเห็นหลายอยู่
เอาใส่ท้องนะ
อืมต่อไป
เอาเกลือมาลูกชาย
เขาบ่ได้หาอันนี้นะจะมันเฒ่า
อย่าหายอย่าหายอย่าหาย
เห็นได้เลย เหยียบขี้งอดอกชายพี่น้อง
ใช่อย่าทิ้งว่า
มาพอเห็ดปวกดอกใหญ่ปัง
อืม
ดู
เน่าหมดเลยพี่น้องเอ้ย
ไปสิว่านนี่ผู้ดีเนาะ
อืม
บ่ฝนตกมันก็บ่ได้เน่าดอก มันเปื่อยสิเนาะ
จะเอาแล้วฮะ
บ่
โอ้ยจึงไข่น่ะได้จะกดเลย
อ๋อ เห็นเห็ดปวกตื่นเต้นเห็ดปวกเน่ากะ
อืม บ่เคยพอ
มันเคยได้จักเทื่อปี ดอกก็ดอกใหญ่อีบ่นี่อู้ พอแกง
สวัสดีพี่น้อง
เก็บเห็ดปวกกับลูกชายเลยพี่น้องนะ
ปวกพี่น้องมันนี่มาน มันไม่ปวกขาวเอา
เนี่ย ย่างก็มาบัดพ่อก็มาบัดสีขาวๆ
อืม
ก็คือว่าแน่นอนแล้วนะ
ขาวเห็นเนาะเฮาก็ ได้แต่พอของเฒ่าๆนี่แหละ
เอ้า
แม่เกิดหรือไม่ลูก
แล้วมาแล้วเฮ้ยแล้วมาแล้ว เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เห็นบ่ เห็นบ่ตาเตี้ย เก็บไปเนาะ ดอกมันเถาดอกมันบ่ได้นั่นดอก เถาแล้ว
เอาละ มักร้อนอยู่ดอกอยู่ง่ายๆ
อืม
เห็นเนาะ
เออบ่หาเขามาอยู่บ่
เห็นเพียอยู่นะหันนะ อืม
เออมีแต่ดอกเถาบนนี่
ไปที่นี่บอก อืมมันไม่เน่าเลยนี่
อืม มีแต่ดอกเถาเห็ดกะ
ได้ปวกผีนี่มัน
ปอมคือดอกใหญ่กระดอกแท้เนี่ย
ปวกผี
อ๋อ
แม่แม่นี่
ว่านี่ดอกอันนี้เนาะ
อืม
มันจังบ่เงาปานนี้
เน่าวัดเลยนี่ได้เลยนี่ที่ได้
โอ้บ่ได้กินหยังดอกนี่เน่าซื่อ ได้ได้ว่านดอกมาหาเดี๋ยวดอกว่าน มันก็ออกหลายอยู่ มันก็พอจุพอจูบมันวะ ไม่ใช่ ไม่
โอ้แค่ว่าเป็นจิตนาบอกแล้วนี่
อ๋อหมอกกระยาได้
ออกไปกินได้มันน่าจะได้เนาะแค่มันจูบมันเนาะ
โอ้วานนี่
จูบมันก็จะได้จะก่อนก้นนึง
โอ้ นี่แน่นี่นี่
เฮ้ยเออ
โอ้ ดอกใหญ่อยู่
ดอกใหญ่เห็ดปวกปีนมันออกมาจากหัวปีนี่
โอปีโอปี อันนั้นคือเขาเอาดีๆมองนี่ใครก็มาเอาดีเอ้ช่วง
แต่กี้มันก็ออก
แต่
อืมเสียดายที่เน่าหมดเลยเนาะ
โอ้
อืมเสียดายเด้
มาพ่อมาพ่อตอนเฒ่า มันก็ทำ
วาสนา
จนจะเต็มตา
เออ
พี่น้องเอ้ย
กินไม่ได้เด้อไง
บ่เอา
เอาไปเฮ็ดอันเอาไปเฮ็ดปลาแดก
ผู้ไปเอาทั้งผู้
ไป
ทั้งโพนผู้ก็มีไหน
มีอีกว่าเดี๋ยวนี้
มีสองสามดอก
อือ อืม เงาบ่ได้เสียดายเด้
มาพอเห็ดเน่าผัดดอกใหญ่
บ่ได้กับเดียวบ่ได้ดีใจเสียดาย
บ่พอว่าเนาะ
ว่านี่บ่ได้เข้ามานี่เฮ้ย
เจ้าก็บ่เข้ามา
ซ้ำหนึ่งเขาบ่ได้เข้ามาได้ร้อยบ้านพันปีเขาบ่ได้เข้ามา
เอ้ยบ่เขาก็ยังว่าไฟบ่บ่เคยเข้าจักเทื่อดอกนี่นะ
เก็บมา
ชมว่าเขาได้ดีที่ดอกนี่เนาะ
อืมหมดแล้ว
เออจื้อไว้ปีหน้าบัด
เสียดายเด้
ปีหน้ามันสิออกช่วงนี้มาเบิ่งปีหน้า
โอ้โหหกปีที่นี่นั่นเฮ้ย
บ่
อืม ตรงนี้กินไม่ขี่กระจายแน่แล้ว
อืม พี่น้องนี่
นี่แม่นบอกเขาซีแม่
บ่แม่นสิไปเลยเลยเจ้าก็ ตายเลยเลยเครื่องตาพี่น้องเอ้ย อืมเฮ็ดปีดอกปี ก็นึกว่าตาเทียมบ่แม่น
อ๋อพออยู่
พอเฮ็ดไข่พี่น้องเอ้ย
กระบิ่งเดียว นี่
พอปนแล้วบาดนี้เห็นแตกลูกโอ้ยแตกโอ้โอ
แตกบ่ได้ยาเฮ็ดลูกล่ะเฮ็ดมุนผู้อยู่
้ ยลูกข่อยนะ นี่เบิ่ง นี่นี่ลูกชายข่อยเฮ็ดนี่ดอกบ่เลิกบ่เทอบัดช่วยหาย่างมาเฮาเตะกินเนาะ โอ้โหเจ้าก็บ่เห็นเฮ็ดอะไร
โอ้ยขอกระจ้อมาใส่เจ้าโอ้ย
อ้าวโอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไข่ดอกง่าย
ไปให้ค่ายมุนอุปุ
เอาใส่ธงเด้อ เฮ็ดได้มันสิบ่มุนบาด
โอ้ยข่อยนี่เตะลมปงาง
อืมสิได้เด้เฮ็ดได้มันสิบ่มุนเฮ้ย
มุนนี่ก็มุนก็ใส่นี่แหละ
ใส่แล้วค่อยเอาบ่
อืมใส่น้ำเห็ดปวกนี่แหละ
โอ้เต็มตาเลยพี่น้องเอ้ยโอ้
เด็กได้สี่จุได้สามจุ่ม
พอปนเป็นปนแมลงพุ่น
พอปนเด้
แมลงจะปนจนไข่
ที่เราเห็ดปวกเขานะ
อืม
อย่าบังติลูกอย่าบังกล้องไอ้พ่อติลูกลูกชายก็ได้
มันคือคู่ใหญ่แท้นี่ เห็ดเพาะพี่น้อง มันออกน้ำไหล
ว่าเนี่ยบ่ได้มีแล้วเนี่ย
อื
มันก็เห็นไหม
ม คู่ใหญ่เลย
ยัน
อืมพี่น้อง
ยันเปื้อนยันเปื้อนพี่น้องเหม็นเหม็นเขาเลย
ตั้งแต่ได้ดอกจุ่มหนึ่งเป็นสิบผู้ ผู้
เพราะน้ำไหลพี่น้องเอ้ยนี่นะ
มันเอาง่าย มันเห็นโหลด ดอกเถามันโหลดดอกอ่อน
อ่อนอยู่บ้านยังบ่เห็นอยู่ค่ะ
บ่ อืม ตกใจเนาะเพิ่นเว้าอีหยังที่ดอก พอเห็ดเพาะบาน นี่จุ่มหนึ่งพี่น้องแม่นบ่นี่กะ
แม่น จุ่มจุ่มจุ่มอยู่โอ้
อื
โหโอ้
มจ้ะ
โห
คู่เป็นคู่อยู่
หมดแล้ว
จุ่มหนึ่งสามดอกพอดีเนาะ
อืมสี่
สี่พอนะ
อืม
อ่าตัว
สองดอกติดกันตัวนี้ อืมปวดโหดอกว่าไงตัวนี้เนาะ
โอ้มองเดียวนี่กะ จะพอสาวดอกพู
อืมพอแล้ว
โปวดโฟพี่น้องมองเดียวจุ่มเดียวนี่
แข้งขา
นี่พี่น้องเห็ดเพาะนี่นี่ นี่มาไหมเฮ้ย
เก็บเอาลูกเก็บเอานี่
นี่ นี่มูนี่
นี่ครับคือเอานี่ครับ
ขาวหุ่งใช่นี่
ลักลอดอยู่พี่
ไปลอกร้อยอ่ะเห็น
โหเหยียบเลยนะคันว่าเห็นผัด
เห็นร้ายอ่ะ
คันว่าเห็นผัดเหยียบมันพูดอยู่
เนาะพี่น้องเนาะเห็นเห็นเหยียบแล้ว
พูดเลยนะ
เก็บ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 
น้ำไปเหยียบออกลูก
ป๊าดขาวหุ่งขึ้นมา
ไอ้ก่อนเหยียบแล้ว
มาถือจังหวะมัน นี่ดอกหนึ่งพี่น้องนี่
นี่เด้นี่ลูก
นี่จุ่มหนึ่งพี่น้องนี่ป๊าดผู้ใหญ่เลยนี่ นี่ ตายลิ้นหมองนี้นะโมได้บอกดอก นี่มาเอาคางนี้ก่อน นี่พี่น้องนี่นี่นี่ สองจุ่มนี่ ดูนี่ป๊าดนี่ตายเลยพี่น้องนี่ นี่นี่
เฮ็ดพอลำบากก็แล้วอ่อนๆอยู่
ป๊าดพี่น้องนี่ นี่เฮ้ยนี่
เออเก็บเอาเก็บเอาเก็บ
เอาเบิ่งดูนี่แหงเป็ดจุ่มนี่นี่ อ๋อทางเจ้าอย่าเพิ่งไปเอาทางนั้นเขาเห็นอยู่
นี่บอกว่าให้พ่อปะ
ชี้มาเอาทางนี้ก่อน ป๊าดนี่
คอยเหยียบลูกเกิดบ่ถือมุดมัดดิ
นี่
นะพี่เฮ้ย
อ๋อไอ้ลีเห็ดนะ
ต้องสิตรงนี้
จุ่มจุ่มอยู่ ไปทางไปทาง
เออเออ
ไปทางซากการ์ตูนก่อน
เออ
เอาเฮ้ยอัน
โคตรโคตร
นี่มือนี่เต็มกับมือเลย
ติ่มแห้งเลยเก็บน้ำช่วยไอเทียเลย
ไล่ไล่เข้ามาเข้ามาก็บ่ได้มองนี่
น่าก็เคยเอาของสังกะมา
เนี่ยก็บ่ได้เคยได้ค่อยนะ
ปีกายนี่
เคยเข้ามั่วค่อยนะ
ปีกายนี่เฮ้ย ไม่ใช่หรอกรอน
มืดแล้วแสดงว่า มืดแล้วโอ้ยน้ำแทงเห็นยางเบียดเนี่ย
น้ำลูกน้ำเกิบเลย
ไปเอาท่านี้มาเอาท่านี้
เกิบเลยลูกเอาเกิบเลย
มาพี่เฮ้ยมาพี่ เอาจุ่มพี่ มาเอาท่านี้มาเอาท่านี้ใส่ก็เอาละใส่คือโอ้ถือเบื้องซะยามันใส่แล้ว
อะไรมั้ย ใส่ถุงยางเฮ็ดพอนะลูก
เฮ็ดนี่ป่ะนะเฮ็ดนี่ป่ะ
หมอเคลียร์บ้าง
อืม
เขาเคยเก็บแต่ไม่ได้เคลียร์
นี่ลูกหลานนี่มาเอาวังนี่ลายลิ้น
เก็บดีพอไปลูกไป
นี่นี่นี่จุ่มนี่นี่เอาจุ่มนี่เห็นอยู่ เอานี่ป้าลูกชายเก็บเห็ดเพาะพี่น้อง เห็ดเพาะซอยแม่ แก้วบักลาแก้วเอา เอาแม่แม่กัน
ใช่กูเห็น
นี่นี่มองบักลานี่ นี่ อะไรแม่นี่
ใช่ลูก
นี่
อ้าติ
ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง
นี่ดอกมันง่ายนะเนี่ยมานอนอยู่นี่
ตัวนาน่ะเป็นซิปเห็นบ่
ใช่
แตกงาบอย่างนั้น
โอ้ยยังนะ
นั่นนะเห็ดเพาะลาย
เอาขึ้นไปลูกเช็คเราขึ้นไป
ลายร้อนเป็นซิปมองเนี่ย เป็นคู่ที่เขาบอกเอามันเขาบอกอยาก
บ่แม่นเราบ่เอาเขาเพิ่น
นี่ป้าลายที่เก็บรถนี่แม่นหมดเลย
เฮ้ยก็อยากได้กันแล้วเอาเพิ่น
อ่าจุบหนึ่ง เดี๋ยวพอสิบดอกคุณจ้อย โอ้
เอาลูกวะ
เห็ดเพาะพี่น้อง
เก็บลูกเก็บ ทำเห็นอยู่ลูก
มันออกแต่ดินมันแห่มันเอาง่ายที่มันเห็นง่าย
บ่แม่นตอนนั้นลูกยังน้อยอยู่ นี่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 ลูกนี่หำ
นี่นี่แม่นหมดเลยนี่
แหนมแหนมแม่แม่บอกนี่หำ
ป้าทางหลังบักหลานี่เฮงลายนี่
นี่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 เก็บลูกเก็บ
ตั้งไปสิบดอกลูกหลา
เก็บลูกเก็บไปอันกลุ่มเก็บดอกน้อยๆนะบ่เก็บลูกดอกน้อยมันเอาไว้ให้มันใหญ่ เออให้มันใหญ่ลูกน้อยๆก็ซ้ำนี่ก็เก็บเพิ่นนะเฮ้ย
แม่นบ่
เอ้ยอยากได้อยากมีแท้นี่เฮ้ยเอาไว้ให้มันใหญ่ลูกให้มันใหญ่
เอาละแม่นี่บักหลานี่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 เห็นบ่
หำบ่เห็นบ่ลูกนี่ก่อน
นี่นี่นี่ นี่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 
พี่พี่พี่ งมอยู่เพิ่นน่ะจักแม่นยัง
งมเท้าอยู่
ยังแม่มันอยู่เนาะ เออหน่อยเอาไว้ลูกหน่อยเลยยิกกันไว้หน่อยๆอาจจะยังไงมัน
พ่อ
มันมันพอเทศจุ่มๆนี่
จุ่มตลอดมีแต่พ่อตุ่มตอกจุ่มจุ่ม
อื
นี่พี่น้องจุ่มแบบไหนพี่น้องกันนี่พี่น้องนี่
จุ่มนี่พี่
นี่มันจะเป็นประมาณนี้พี่น้อง
เป็นยุ่มเป็นยุ่มพี่พี่
ออกเป็นยุ่มพี่พี่
เป็นโม่เป็นพุ่ง
เห็ดเพาะนะอืม
พวกลูกสาวเก็บเอาลูกเก็บเอา
มันก็ม่วนแล้วแป๊บเดียวมันก็เต็มตาแล้วเนี่ย
มามา
ต้องหาไก่กันนี่ ไก่กับมาม่าอยู่เนาะ
อืม
ม้วนม้วนเป็น
ม่วนอยู่
เห็ดกำลังออก
อันนี้
มันกำลังอ่อนเห็ดนี่บริแก
อืม
จึงดี เดี๋ยวจะไปเบิ่งตัวจุ่มนี่
ไปไปเบิ่งอีกตัวน่ะ
จุ่มพอเห็น
ตัวย่างให้พ่อผมมีแต่ดมมือเป็นหุ่น
มามาพี่ จุ่มพอเห็นนี่เนี่ยแม่นลืมแล้วว่าพ่อลืมข้าวเราไปจักทางใดบ้าน แหน่
ห้ามเห็นบ่ห้ามดู
แหน่พี่จุ่มพี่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 จุ่มพี่มานี่เห็นบ่นี่เกี่ยวเอา เอาแม่นจุ่มนี่ จุ่ม
สี่สามดอกสี่ดอกสิ
เอาโลดตอนนี้เอาจุ่มนี่ก่อนพี่น้องนี่ประมาณสิบดอกจุ่มนี่ก่อน
นี่
เกี่ยวลูกหลานเกี่ยวมาให้พ่อ ไปเกี่ยวมาอีก
โอ้ยดอกใหญ่
โอ้ดอกใหญ่โพดป๊าดพี่น้องเห็นดอกใหญ่พันย่านบานลูกชายกะ พี่พี่น้องป๊าดไปหาอีแม่ไปให้อีแม่ไปนี่ไป
แม่หมดแล้ว
ไปให้แม่ไป พ่อก็หมดแล้วจุ่มหนึ่งประมาณสิบดอก